อาจารย์เก่ง
เดี๋ยวมันไปเปิดถนนเขา
อาจารย์เก่งขายขนมปังให้หน่อยขนมปังน้องระดาโปรโมทให้หน่อย
ไป อ่าโอเคมาเดี๋ยวจะโหวตให้
ขายหน่อยขายหน่อยเนี่ยลูกค้าถือกระเป๋าด้วย
อ่ามา
ถือกระเป๋าด้วย
อ่าลูกค้าคะซื้อขนมซื้อขนมปังน้องหน่อยค่ะ
กระเป๋าให้ใส่ตังค์
ช่วย ซื้อซื้อหน่อยมีแบงค์มีแบงค์พันอ่าอ่า
อาจารย์ อาจารย์เก่งขายขนมปังให้น้องระดาหน่อยโปรโมทหน่อยมีขนมอะไรบ้าง
ครับผม มาลูกค้ามาซื้อช่วยซื้อขนมน้องหน่อยนี่ขนม มี
มีขนมอะไรบ้างขนมน้องระดาน่ะ
นึกไม่ออกละอันนี้
ขายหน่อยเร็วอาจารย์เก่ง โฆษณาหน่อย
มาแล้วลูกค้ามาซื้อขนมน้องหน่อยนี่
อุดหนุนน้องระดาหน่อย
อืม ซื้อขนมน้องน้องอดาหน่อยเด้อ
เอาขายเลยขายเลย
มาเอาเอาเท่าไหร่ดี เอาเท่าไหร่ดีคะ นะเอาเท่าไหร่ดีมีสิบบาทกับห้าบาท
ขนมห่อละกี่บาท
ห้าบาทครับ
สิบห้าบาท
ครับผมสิบห้าบาทสิบห้า
มีขนมอะไรบ้าง
มีขนม อืมเขาเรียกอะไรนะ
สายไหม
ได้ไหม
เออ
แล้วก็ ข้าวโพด
โคตรป๊อปคอร์น
ครับผม ถ้าลูกค้ากินก่อนถ้าลูกค้าซื้อผมก็ติดใจผมได้ซื้อกินมั่งเออ
บอก บอกให้รีบๆมาซื้อ
เออรีบๆมาซื้อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะหมด
ก่อน เอ่อก่อนที่ <laughs> ก่อนที่มันจะหมดอายุ
ลูกค้ามาซื้อขนมน้องกระดาหน่อยเร็วเดี๋ยวจะให้หวยสองตัวเร็วมาเร็วไปจดให้ดูเร็วมา
ซื้อขนมแจกหวยนะ
อืม มาเร็ว เอาเดี๋ยวได้ทีหนักเกิดได้เนี่ยได้เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้เดี๋ยว
กูพูดไทยได้
ผมต้นนับ เขาพูดไทยได้ ซื้อซื้อขนมน้องหน่อยครับ
เอาขายขายขายไปเรื่อยๆ
ลูกค้าจะซื้อขนมน้องกระดาหน่อยโอ้ย
ยืนข้างยายจอกอ่ะจาน
มา มาแล้วช่วยซื้อขนมน้องหน่อยเร็วลูกค้า
มีขนมอะไรบ้าง
มีขนมนี่ไง ขนมอันละสองบาท
อ่ะโฆษณาเร็ว
เอาโฆษณาโฆษณาอืมมันจะน่ากินอ่ะที่ใจเยอะเนี่ยเยอะเยอะเนี่ย อืม อืม คุยรู้เรื่องยังเวลาคุยอยากจะคุย เวลาคุยอยากจะคุย เวลาให้ซื้อของไม่ซื้ออ่ะ ไม่ได้คุยเป็นผมก็เก็บแปลไปไม่เป็นอ่ะ โอ้ทำไมมีกุญแจเยอะจังกุญแจบ้านกุญแจรถเนี่ย <laughs> เออกุญแจบ้าน
ขายได้บ้างไหม
ได้ครับได้อยู่
ฮะ
ต้องถามยายจอกผมขายได้อยู่
ขายอะไรไม่เห็นขายได้สักอย่างเลย
ขายนี่ เรียกขนมมา
เอาฝากร้านหน่อยเร็วฝากร้านหน่อย
ฝากร้านยายจอกหน่อยครับนี่
ฝากร้านขนมน้องดาหน่อยฝากอุดหนุนหน่อยอยู่ที่ไหน
เออ ช่วย สายสามบ้านเราไง
อยู่ที่สายสามหน้าอนามัยอะไรนะ
ครับ โรงเรียนคลองบางพรม
เดี๋ยวของผมฝากหน่อยเร็วขนมหวานอร่อย
ครับ ขนมหวานของน้องอดาอร่อยเอออร่อยครับอร่อยเคยกินแล้ว
อร่อยไหม เคยกินแล้วนะ
อืม
ฝากอุดหนุนหน่อยฝาก เอฟ ซี อุดหนุนอุดหนุนหน่อยเร็ว
แนวฝาก เอฟ ซี ช่วยอุดหนุนน้องหน่อย
ครับ
ครับผม
มีอะไรอีกไหม
ไม่มีนะครับ
อ่ะไม่มีแล้วสวัสดี เอฟ ซี หน่อย
สวัสดีครับ <laughs> ไปแล้ว
ครับ